Zombie Apocalypse.
กราบสวัสดีครับพบกับผมใน Tratee channel วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปหาเงินออนไลน์ด้วยแอป Big Cash กันนะครับ อย่างแรกให้เรากดเปิดแอปเลยนะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับ นี่คือหน้าแรกนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือ ครับเป็น ID เก่าของเรานะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ นำตรงนี้มาเขียนข้างบน นะครับ ส่วนตรงนี้มาเขียนข้างล่างนะครับ แอปนี้ครับไม่ต้องล็อกอินนะครับเข้ามาคือ เราก็จะมาเป็นหน้านี้เลยนะครับแล้วก็ นี่ครับถ้าสำหรับใครที่มีเราให้จำนี้ไว้ให้ดีนะครับ เผื่อเราลบแอปย้ายเครื่องอะไรพวกนี้ครับเรามาใส่ใหม่ครับมันก็สามารถล็อกอิน ID เก่าได้นะครับ ส่วนอันที่2ก็คือเช็คอินรายวันนะครับ1วันนะครับเราก็จะได้10นี่ครับ10คะแนนนะครับนี่ครับตอนนี้ผมมีแค่90คะแนนนะครับ ส่วนที่2ก็คือ ไอ้อะไร มันเป็นเกมนะครับ เกมนี้เราก็ต้องเล่นทำภารกิจนะที่เขาบอกนะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วก็เราก็จะได้ ไอ้ตามจำนวนที่มันบอกตรงนี้เลยนะครับ เกมนี้ถ้าเล่นได้แล้วได้18คะแนนนะครับ อย่างที่2ก็คือน่าจะเป็นคำเตือนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเกมนะครับ เกม ตรงนี้ก็น่าจะ บอกแชร์แอปนะครับ ตรงนี้ก็คือแชร์นะครับ ตรงนี้ก็คือถ้าล็อกอินเราก็จะได้30นี่ครับ30คะแนนนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าล็อกอินได้60อันนี้30คะแนนแล้วนี่ก็30คะแนนครับ ส่วน Play Game ก็คือเป็น ถ้าเรากดเข้าไปมันจะเป็นเว็บนะครับที่จะมีเกม150เกมบวกนะครับ อธิบายไงดีครับ เป็น150เกมขึ้นนะครับ จะมีให้เราเล่นนะครับ อันที่2ก็คือนี่ครับมันจะเป็น ขูดบัตรนะครับ ตรงนี้ให้เรา ขูดเลยนะครับ อย่างที่1ก็ ขูดไปนะครับ อันนี้คือเราไม่ได้นะครับ นี่เราไม่ได้ก็คือจะเป็นนี้ครับ นี่ผมได้นะครับ16คะแนนนะครับ อันนี้ผมได้16คะแนน อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ เป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ ทุกๆ3ชั่วโมงนะครับ มันก็จะมีให้เรา มา3ครั้งนะครับ หรือว่า3แผ่นนี้ครับ ให้เรา ขูดนะครับ เข้ามาที่2นี่คือแลกเงินนะครับ สามารถแลกเงินเข้า PayPal แล้วก็ Google Pay นะครับ แล้วก็แอปอื่นๆนะครับ ส่วนมากคนก็จะแลกเข้า Google Pay นะครับ 1,000 คะแนนนะครับ จะได้5ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้ผมมี100คะแนนนะครับ ครับส่วนตรงนี้ก็คือเป็น แชร์เพื่อนนะครับ แชร์ให้เพื่อนแชร์แล้วเราก็ไปกดก็ได้นะครับ ส่วนนี้ก็คือ ส่วนนี้ก็คือเป็นเกมที่ผมบอกนะครับ ถ้ากดเข้าไปมันก็จะเป็นมีเกมให้เล่น150เกมขึ้นนะครับมา ส่วนต่อไปคือใส่โค้ดนะครับ เพื่อรับ70คะแนนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะ โค้ดผมไว้ตรงนี้หรือว่า ตรง ข้างซ้ายกับข้างขวานะครับ ส่วนมาอันต่อไปนะครับ อันต่อไปก็คือ อะไรนะ ก็อันเดิมนะครับที่ขูดบัตรนะครับ3ชั่วโมงก็ได้มา3แผ่นนะครับ ส่วนนี้คือเป็น พวก คำเตือนอะไรพวกนี้ครับ เป็น พวกคำอธิบายอะไรพวกนี้ครับ ส่วนนี้คือแชทนะครับ แชท ที่เราจะส่ง ที่พวก เขาเรียกอะไร ที่เราจะสามารถติดต่อกับ เจ้าของแอปนี้ได้ครับ หรือผู้พัฒนานะครับ แอปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดซับและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้ผมถึง 1,000 ซับนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ